เทศบาลตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 20 ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มีการบริหารงานภายใต้ 6 ยุทธศาสตร์ เพื่อก้าวสู่วิสัยทัศน์ประกอบด้วย ยุทธศาสตร์การพัฒนา ด้านพัฒนาคนและสังคม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านแหล่งน้ำ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการเมืองและการบริหาร วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลบ้านหลวง กินอิ่ม นอนอุ่น ชุ่มฉ่ำน้ำท่า ป่าไม้เขียวขจี เศรษฐกิจดีแบบพอเพียง สัญลักษณ์ดวงตราเทศบาลตำบลบ้านหลวง เป็นรูปวงกลมล้อมรอบ ภายในเป็นภาพพระมหาธาตุนภเมทนีดล และพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ ซึ่งประดิษฐานอยู่บนยอดดอยอินทนนท์ ดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย ท้องฟ้ามีความสวยงาม ภูเขาเขียวขจี เปรียบเสมือนการปฏิบัติงานของเทศบาล หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีภารกิจ บทบาท อำนาจหน้าที่ในการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชน และปฏิบัติภารกิจเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ สร้างความสุขแก่ประชาชน ทั้งนี้ตามแนวทางพระราชดำริ และจากสัญลักษณ์แห่งพระมหาธาตุทั้งสอง นับเป็นสัญลักษณ์แห่งความปิติมงคลและสิ่งยึดเหนี่ยว ถือว่าเทศบาลตำบลบ้านหลวง ได้ปฏิบัติงานภายใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งสัญลักษณ์แห่งพระมหาธาตุทั้งสองนั้นสูงค่ายิ่ง นับเป็นมิ่งมหามงคล เป็นมิ่งขวัญที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแก่พสกนิกรและข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเขตเทศบาลตำบลบ้านหลวงที่มีชื่อเสียง ประกอบด้วยแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามและปลอดภัย เช่น น้ำตกแม่กลาง เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ มีน้ำไหลตลอดปี มีความสวยงามตามธรรมชาติ รอบๆ บริเวณร่มรื่นน่าพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง และสามารถลงเล่นน้ำได้ ทั้งยังเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงมากในจังหวัดเชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศมาเที่ยวชมตลอดทั้งปี น้ำตกวชิรธาร เป็นน้ำตกใหญ่ เดิมชื่อตาดค้องโยง เป็นน้ำตกที่มีน้ำไหลจากหน้าผาข้างบน ตกลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง ตรงข้ามมีหน้าผาสูงชันเรียกว่า ผาม่อนแก้ว ภายหลังเรียกให้เพราะขึ้นว่า ผากอนแก้ว เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ 21 จากเชิงดอยอินทนนท์ น้ำตกสิริภูมิ เป็นน้ำตกซึ่งไหลลงมาจากหน้าผาสูงชันเป็นทางยาว สวยงามมาก ตั้งอยู่กิโลเมตรที่ 30 มีทางแยกขวามือเข้าไปอีกประมาณ 2 กิโลเมตร รถไม่สามารถเข้าถึงตัวน้ำตกได้ นักท่องเที่ยวต้องเดินเท้าเข้าไปยังบริเวณด้านล่างของน้ำตกเพื่อชมความงดงาม บ้านแม่กลางหลวง ตั้งอยู่ในหุบเขานาขั้นบันได บริเวณกิโลเมตรที่ 26 เป็นชุมชนที่มีการสืบทอดเรื่องราว และรวบรวมศิลปวัตถุของชาวปกาเกอะญอ อาทิ เครื่องจักสาน ผ้าทอ เครื่องมือเครื่องใช้โบราณของชนเผ่า เครื่องดนตรี และวิถีชีวิตของชาวชุมชนที่นี่ ยังคงดำเนินไปในทางดั้งเดิมตามความเชื่อ ประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าที่สืบทอดต่อกันมา นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมและค้างแรมแบบโฮมสเตย์ได้ตลอดทั้งปี พระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ และพระมหาธาตุนภเมทนีดล ตั้งอยู่บนกิโลเมตรที่ 41.5 สร้างขึ้นโดยความร่วมมือร่วมใจของกองทัพอากาศ และพสกนิกรชาวไทย พระมหาธาตุทั้งสององค์นี้มีรูปทรงคล้ายคลึงกัน คือมีฐานเป็นรูป 12 เหลี่ยม มีระเบียงแก้วโดยรอบสองระดับ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปบูชา รอบบริเวณสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของดอยอินทนนท์โดยรอบได้อย่างสวยงาม ดอยอินทนนท์เดิมมีชื่อว่า ดอยหลวงอ่างกา เป็นดอยภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย สูงจากระดับน้ำทะเล 2,565 เมตร เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำแม่กลาง แม่แจ่ม แม่ขาน และเป็นส่วนหนึ่งของต้นแม่น้ำปิง ที่ให้พลังงานไฟฟ้าที่เขื่อนภูมิพล อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของสถานีเรดาร์ของกองทัพอากาศไทย และเป็นที่ประดิษฐานสถูปเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าเมืองเชียงใหม่องค์สุดท้าย สภาพอากาศบนยอดดอยมีความหนาวเย็นตลอดทั้งปี และมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมสภาพป่าที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ ตลาดม้ง แหล่งช้อปปิ้งของฝากจากยอดดอย ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ที่นี่จะมีชาวม้งนำพืชผักสดๆ ที่ปลูกจากไร่มาวางขาย เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเป็นของฝากก่อนเดินทางกลับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นี้ ทางเทศบาลได้บริหารจัดการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พร้อมให้การต้อนรับกับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ปีละหลายแสนคน ทำให้เกิดรายได้กับชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับ ผมนายกรชิต เพชรไทยพนาวาน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านหลวงนะครับ ผมมีความยินดีที่จะทำเรื่องการสนับสนุนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านหลวง ดีใจที่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ให้มาทำหน้าที่บริหารงานดูแลพี่น้องประชาชนในตำบลบ้านหลวง ในเรื่องของความเป็นอยู่ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นในพื้นที่ตำบลบ้านหลวงมีทั้งหมด 19 หมู่บ้าน มีด้วยกันสามชนเผ่า แล้วแต่ละชนเผ่ามีวิถีชีวิตแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องวัฒนธรรมประเพณี เรื่องอาชีพ เรื่องของการศึกษาต่างๆ เรื่องสาธารณสุข เราเรื่องสิ่งแวดล้อม เราก็สนับสนุนในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวนะครับ เราให้การสนับสนุนทางวิชาการ ความรู้ และสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว และสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน แล้วก็การท่องเที่ยวทั่วไป ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ ในส่วนของอาชีพ ต่างๆนานาก็มีในเรื่องของ การปลูกข้าวปลูกลำไยปลูกไม้ดอกปลูกผลไม้เมืองหนาว ก็เราทางเทศบาลก็ได้สนับสนุน ในทุกๆเรื่อง สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากจะให้ประชาชนมีความสุข แล้วมีความรักความสามัคคี ในส่วนของเรื่องสิ่งแวดล้อมเรามีองค์กรเครือข่ายลุ่มน้ำแล้วก็ทางเทศบาลได้รับการสนับสนุนให้แต่ละหมู่บ้านในเรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนให้ชุมชนให้รักและสามัคคีให้ดูแลทรัพยากรให้ดีที่สุดและมีกฎมีระเบียบบังคับแล้วก็ร่วมกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอยู่ในพื้นที่เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่ดี ในส่วนของหน่วยงานต่างๆได้รับความร่วมมือและพี่น้องประชาชนก็ถนัดในการดูแลรักษาทรัพยากรเป็นอย่างดี แล้วรวมทั้งการให้ความร่วมมือกับเทศบาลแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยก็ลงไปดูแลทุกพื้นที่วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการครับที่มา ตรวจติดตามประเมินใน เรื่องการบริหารจัดการที่ดีหรือว่าธรรมาภิบาลของเทศบาลบ้านหลวงนะครับที่ ได้ให้เกียรติและไว้วางในการบริหารจัดการของบ้านหลวง ในการบริหารงาน ไม่ว่าทั้ง6ด้านในการดูแล ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็การบริหารจัดการในภายในนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
เทศบาลตำบลบ้านหลวงได้คิดโครงการเพื่อชุมชนในเขตเทศบาลตำบลบ้านหลวงเพื่อก่อให้เกิดการเป็นอยู่ที่ดีมีสุขบัญญัติให้อยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันขจัดความขัดแย้งที่เคยมีมาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนพื้นล่างและคนบนดอยตลอดจนบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลโดยมีโครงการดังนี้ นวัตกรรมเคาะประตูรู้ปัญหาถือเป็นก้าวใหม่สำคัญที่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจะประสานกับผู้นำชุมชนเพื่อเข้าถึงพื้นที่ครัวเรือนที่ยากจนไร้ที่พึ่งเพื่อรับทราบถึงปัญหาความต้องการแล้วนำข้อมูลดังกล่าวมาวิเคราะห์เพื่อให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที นวัตกรรมธงขาวธงแดงการควบคุมไข้เลือดออกลูกน้ำยุงลายถูกกำจัดเป็นศูนย์เป็นการสร้างจิตสำนึกคนในชุมชนในการป้องกันไข้เลือดออกได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแหล่งศึกษาดูงานของเทศบาลด้านการบริหารจัดการและสาธารณสุข นวัตกรรมบ้านหลวง 24 ชั่วโมง การปฏิบัติงาน 24 ชั่วโมงนับเป็นนวัตกรรมใหม่ของเทศบาลตำบลบ้านหลวงที่เกิดขึ้นจากการต่อยอดงานศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในการบริหารจัดการเรื่องสาธารณภัย เนื่องจากที่ผ่านมามีอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด อันส่งผลกระทบต่อร่างกายของประชาชน และนักท่องเที่ยว แต่การดำเนินการช่วยเหลือ และการนำผู้ป่วยออกจากที่เกิดเหตุส่งโรงพยาบาล เป็นเรื่องที่ทางเทศบาลไม่สามารถกระทำได้ เนื่องจากขาดรถและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาล ประกอบกับประชาชนในพื้นที่บางส่วนมีฐานะยากจน เมื่อเจ็บป่วยไม่สามารถเดินทางไปรักษาตัวได้ ทางเทศบาลตำบลบ้านหลวงจึงได้หารือกันเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และได้มีการดำเนินการจัดซื้อรถกู้ชีพ เพื่อใช้ในงานบริการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน และสรรหาบุคลากรที่ผ่านการฝึกอบรมผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น เพื่อปฏิบัติงานดังกล่าว จึงเกิดเป็นที่มาของบ้านหลวง 24 ชั่วโมง นวัตกรรมเมืองอ่าง เมืองอินทรีย์ เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลบ้านหลวง ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก และประสบกับปัญหาการแบกรับภาระต้นทุนการผลิตที่สูง เพราะต้องพึ่งพาการใช้สารเคมี สารกำจัดแมลงศัตรูพืช ทางเทศบาลได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว โดยเล็งเห็นว่าเกษตรอินทรีย์เป็นระบบเกษตรที่มีลักษณะเป็นองค์รวม ที่ให้ความสำคัญเบื้องต้นกับการอนุรักษ์ และฟื้นฟูระบบนิเวศ และทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นและรณรงค์ส่งเสริม ให้ประชาชนหันมาสนใจทำการเกษตรอินทรีย์ จึงได้จัดโครงการเมืองอ่างเมืองอินทรีย์ ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมจากสถานีวิจัยเกษตรหลวงอินทนนท์และคณะกรรมการหมู่บ้าน ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านดังกล่าว สามารถลดปัญหาต้นทุนการผลิตที่สูงลงไปได้ ทั้งยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามมาอีกด้วย นวัตกรรมรถไถฟาร์ม ปัญหาที่สำคัญอีกประการหนึ่งของเทศบาลตำบลบ้านหลวงคือ ราษฎรซึ่งอาศัยอยู่บนพื้นที่สูง ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก จากเส้นทางการสัญจรไปมา เนื่องจากถนนภายในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นถนนดินลูกรัง ประกอบกับสภาพพื้นที่ซึ่งมีความลาดชันและคดเคี้ยว ในช่วงฤดูฝน การสัญจรเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากถนนลื่นขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ ดังนั้นทางเทศบาลตำบลบ้านหลวง จึงได้หาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับราษฎร โดยการริเริ่มโครงการปรับเกรดเส้นทางคมนาคม ในพื้นที่ตำบลบ้านหลวงขึ้น เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์สูงสุด นวัตกรรมพิธีอนุรักษ์ป่าแบบพื้นบ้าน ตาหลือตาโช และพิธีหลือปะกา วิธีการอนุรักษ์ต้นน้ำลำธาร โดยทั่วไปประกอบด้วย การอนุรักษ์ป่าไม้ ร่วมกับการอนุรักษ์ดินและน้ำ ด้วยวิธีการที่เหมาะสมต่างๆ ดังนั้นเมื่อพิจารณาโดยองค์รวมจะพบว่า การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของดอยอินทนนท์นั้น หลีกหนีไม่พ้นกฎ 3 กฎดังกล่าว นั่นก็คือ 1. กฎหมาย ซึ่งก็หมายถึงกฎหมายของรัฐ เพื่อปกป้องคุ้มครองการบุกรุกป่า การทำลายป่า 2. กฎทางสังคม คือกฎระเบียบกติกาของชุมชน หมู่บ้าน และองค์กรเครือข่ายลุ่มน้ำ 3. กฎทางวัฒนธรรม ซึ่งก็คือประเพณีวัฒนธรรม ความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง และเป็นเจ้าของธรรมชาติอยู่ จำเป็นต้องเซ่นไหว้ ร้องขอ การแสดงเจตนารมณ์ คุ้มครองปกป้องผืนป่า เจ้าน้ำ เจ้าป่า เจ้าเขา ซึ่งก็คือพิธีสาปแช่งของสองชนเผ่า ซึ่งเทศบาลถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่สำคัญในการปกป้องคุ้มครองทรัพยากร โดยกฎทั้ง 3 กฎนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกๆ ภาคส่วนในพื้นที่ สามารถเชื่อมโยงร้อยรัดบริหารจัดการ กระบวนการทำงาน และเป็นเครื่องมืออันสำคัญยิ่งต่อคนพื้นราบ และคนชนเผ่าบนดอย ภายใต้ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทำให้คนอยู่กับป่าได้อย่างปกติสุข สร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มูลนิธิเอกชน องค์กรเครือข่ายลุ่มน้ำ ผู้นำชุมชน ประชาชนในชุมชน หมู่บ้าน เกิดการรับรู้และเข้าใจในการจัดการทรัพยากรร่วมกัน ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ยอมรับร่วมกันในอนาคต และเป็นไปแบบยั่งยืนนานเท่านาน ด้วยพันธกิจที่เทศบาลตำบลบ้านหลวงได้จัดทำขึ้น มุ่งหวังที่จะให้ประชาชนในชุมชนได้รับผลกระทบ และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่น ได้รับความรู้และผลประโยชน์ของการบริหารจัดการอย่างมีคุณค่าและเป็นระบบ นวัตกรรมพิธีอนุรักษ์ป่าแบบพื้นบ้าน ตาหลือตาโช หรือสาปแช่ง และพิธีหลือปะกา หรือบวชป่า
လဲၤဃံနၤလဲၤခီၣ်နၤ ဟ့ၣ်လၢထံဃဲဘၣ်ပကၠီဂ့ၤ ဟ့ၣ်လၢထံဂ့ၤနိဂ့ၤ ဟ့ၣ်လၢဘ့ၣ်မူသးဖှံလၢဖိလၢလံၤလၢ ယၤ လၢညါကွၢ်လၢဖုဖိကွၢ်လၢဂဲၤဖိကွၢ်လၢဖိဒိၣ်ကွၢ်လၢကၢ်လံကွၢ်လၢဖိကွၢ်လၢလံ န့ၣ်လၢလဲၤဘၣ်တၢ်ဆူးက့ၤဘၣ်တၢ်ချၢလဲၤဘၣ်က့ၤတၢ်ထုးထံဆူညါခီ ဘ့ၣ်ဒိၣ်ဘၣ်ဂ့ၤဘ့ၣ်မူသးဖှံ ဟ့ၣ်က့ၤလၢမၤစၢၤ ဟ့ၣ်လၢအအိၣ် ဟ့ၣ်လၢမၤထီၣ် ဟ့ၣ်လၢအထီ န့ၣ်လၢ လဲၤဘၣ်က့ၤလၢအက့ၤ
Txawm sim li no txwv zeej txwv koob yem dab ncej qhua txawm sim xeeb nom xeeb tswv roob lais phua nyem li xeeb teb xeeb chaw xeeb nom xeeb tswv tswv xeeb vaj xeeb vaj nom xeeb vaj tswv txawm sim tseem mas cuam toom theej sam tuam hwm yej. Sawv daws siv fab tuaj mus tswj plaub tswj ntug tswj xaiv tu lus txawm sim tswj teb tswj chaw tswj nom tswj tswv tswj laj meej pej xeem teb chaws txawm sim txwv zeej txwv koob yem dab ncej qhua. Sawv daws tuaj hu xeeb hu chim hu xeeb hu las tuaj lees xyab lees ntawv lees xyab lees siv txawm sim lees nyiaj txiag xyab ntawv txawm sim cob npab tsis tes sawv daws siv fab siv yees. Sawv daws tuaj nrog saib nrog xyuas nrog saib nrog tso, nrog pov hwm pov yoos pov hwm pov cuam nrog nti plaub nti ntug nti xaiv nti lus nti khaws yaj khaws lus. Tsis pub muaj nom muaj tswv tuaj luab quas txawm sim tsis pub muaj plaub ntug tuaj luab quas. Tso nej rov mus vaj mus tsev os.
กินอิ่ม นอนอุ่น ชุ่มฉ่ำน้ำท่า ป่าไม้เขียวขจี เศรษฐกิจดีแบบพอเพียง